พัดลม พัดลมพกพานะฮะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ อยู่ในไซต์งานนะตัวนี้ใบพัดเป็นเหล็กนะครับผมเป็นอลูเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมด้วยตัวครอบที่เป็นเหล็กอย่างนี้ชาร์จแบตได้ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นก้อนใหญ่เนาะใช้งานได้แปดชั่วโมงนะครับมันจะมีสองแบบให้เลือกสี่ชั่วโมงกับแปดชั่วโมง ก็จะเป็นแบตเตอรี่มาตรฐานเดียวกับไอ้พวกเครื่องตัดหญ้านั่นแหละที่เราใช้กันอยู่นะครับตัวนี้นะฮะลูกค้า น้ำหนักก็ประมาณกิโลนึงนะครับ กิโลนิดๆอ่ะรวมแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักนิดหน่อยแต่ถ้าเราแยกแยกกันได้แต่ว่าให้ความแรงลมเนี่ย สองระดับ สองระดับอ่ะคุณจะพกไปไร่ไปนาสบายเลยนะฮะถ้าอยากจะใช้นานๆก็นี่สองก้อนไปเลยสิบหกชั่วโมงนะครับราคาวันนี้หลักร้อย จัดโปรโมชั่นให้นะฮะตัวนี้เรารีวิวให้อย่างเดียวนะฮะอยู่ในตะกร้าเลย นี่พิกัดอยู่ในตะกร้าเพราะว่าเราไปซื้อร้านนี้มาเราไปหาดูนะฮะถ้าใครอยากได้ก็จิ้มดูนะครับหลักร้อย ใช้งานได้แปดชั่วโมงต่อก้อนถ้าเป็นตัวใหญ่เนาะถ้าเป็นตัวเล็กก็สี่ชั่วโมง นะครับเขามีโปรสองก้อนด้วยราคาหลักร้อยเหมือนกันไปจิ้มในตะกร้าดูตอนนี้เลยนะจ๊ะ